สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Tank World in Thailand ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับรถถัง และยานเกราะจากทั่วทุกมุมโลก และที่สำคัญที่สุดรถถังของไทยเราเองครับ วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ 2026T56 Thailand Tank รถถังรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังถูกพัฒนาและจะเข้าประจำการในกองทัพไทยในอีกไม่นานนี้ 2026T56 เป็นรถถังหลักประจำการรุ่นถัดไป ที่ถูกออกแบบโดยทีมวิศวกรไทยร่วมกับพันธมิตรต่างชาติ โดยเน้นความสามารถในการเคลื่อนที่เร็ว ป้องกันสูง และอำนาจการยิงที่เหนือชั้น มาพูดถึงสเปคหลักๆกันก่อนนะครับ ตัวรถถังจะติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบพร้อมระบบป้อนกระสุนอัตโนมัติรองรับกระสุนเจาะเกราะรุ่นล่าสุด และกระสุนระเบิดแรงสูง ระบบควบคุมการยิงเป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบเชื่อมต่อกับกล้องตรวจการกลางวันกลางคืน และกล้องจับความร้อนทำให้สามารถยิงได้แม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน ในส่วนของเครื่องยนต์ 2026T56 จะใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ ขนาด 1,500 แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง 70 กิโลเมตร ชั่วโมง และวิ่งในพื้นที่ทุรกันดารได้อย่างคล่องตัว ระบบป้องกันตัวรถติดตั้งเกราะคอมโพสิตและเกราะปฏิกิริยา เอรา รอบคันพร้อมระบบป้องกันการถูกยิงจากจรวดต่อสู้รถถัง ATGM และปืนต่อสู้รถถังขนาดใหญ่ จุดเด่นอีกอย่างคือระบบ Active Protection System หรือ APS ที่สามารถตรวจจับและสกัดกั้นอาวุธต่อต้านรถถังได้แบบเรียลไทม์ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือในสนามรบ นอกจากสมรรถนะที่จัดเต็มแล้ว 2026T56 ยังออกแบบภายในให้ทันสมัยมีจอมอนิเตอร์ควบคุมหอลายจุดระบบสื่อสารแบบดิจิทัลและระบบปรับอากาศเต็มรูปแบบเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพอากาศประเทศไทย หลายฝ่ายคาดว่า 2026T56 จะถูกนำมาทดแทนรถถังรุ่นเก่าในกองทัพไทย เช่น T69 และ M48A5 ที่ใช้งานมายาวนานและจะเป็นกำลังหลักของหน่วยยานเกราะไทยในอนาคต ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทดสอบสมรรถนะสนาม และคาดว่าจะเริ่มเข้าประจำการในช่วงปลายปี 2026 เป็นต้นไป ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นการทดสอบจริง และรีวิวสมรรถนะเต็มรูปแบบอย่าลืมกดติดตามช่อง Tank World in Thailand ของเราไว้เลยนะครับผมจะนำข้อมูลอัปเดตและภาพสดๆจากสนามทดสอบมาให้ดูกันแน่นอน สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิป